สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวิชุดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง สัญลักษณ์ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เครื่องหมายของคณิตศาสตร์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์ได้ถูกต้อง ข้อ 2. นักเรียนสามารถเขียนและสะกดนิ้วมือคำศัพท์เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์ได้ถูกต้อง Plus บวก Less than or equal to น้อยกว่า หรือเท่ากับ Not equal to ไม่เท่ากับ Greater than มากกว่า Square root รากที่สอง Sigma ผลรวม Pi Less than น้อยกว่า Greater than or equal to มากกว่า หรือเท่ากับ Minus ลบ Almost equal to ประมาณ Percent ร้อยละ Multiply คูณ Divide หาร Infinity ค่าอนันต์ ขอบคุณค่ะ